สวัสดีเจ้า นี่ยายมอนกำลังไล่เก็บผักในสวนเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า เก็บ ไปขายเนาะ ไปขายก่อน
ไล่เก็บผักเจ้า
บ่มี บ่ได้งานบ่มีงานทำเมื่อละเจ้ากินกับลูกเมื่อละเจ้า เก็บผักมาขายก่อน ได้น้อยได้ไป
เก็บผักละผักชะอมนะเจ้า
ผมผักอันยังขายนะ
อันนั้นหน่อย อันนี้หน่อยนะเจ้าอย่างละหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยเนาะ
อันนี้ก็เป็นเมล็ดไม้นะเจ้าหรือว่าเพกาเนี่ย
เนี่ยมัด10 บาทเนี่ย
นี่มัดละมัดแต่ได้ก็แม่
มัด10 บาทพอแล้ว
มา10 บาท
ตัวมัวสองโค
พอเนาะ พอขนาด
พอละ 10 บาทอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยมัด10 บาท
10 บาทมันยังได้ฟรีเจ้า
ก็10 บาทใครก็ได้ ถ้าใครก็ได้ก็มาที่สวน
มีอย่างปลาล่ำตอนนี้
ฮะ เนียนมาบวบ
อ๋อกำลังเก็บ
มาบวบมาบวบเนี่ย
กำลังไล่เก็บเจ้า
นี่มาบวบของ10 บาท
มีบวบจองกอง
เออ ของ10 บาท
<laughs> บวบสองมัดชะอมกำลังมัด
ไม่ต้องซื้อของจากรถ
นี่ใบตูนกะ
ใบตูนหวาน
โอ้เป็นตะกินเนาะ
เออหวานมันละ10 บาท
แม่มาแกงกะ
เออไปกินก็ได้ไม่ปัญหาแล้วลูกแล้ว
อันนี้เป็นมะเม่าเจ้าจะเอาไปขายตัว
มาเมา มาเมาซุกค่ะ
ไปเดี๋ยวรอยายใส่ถุงก่อนนะเจ้า
เออใส่ถุง
ไม่รู้อ่ะแต่สีชมพูใครไม่รู้อ่ะสีชมพูอะไรไม่รู้อ่ะที่ฆ่าฉันอ่ะ
ผักกูดเหงา
ผักกูดในบ่อนี่ก็แม่
แล้วมีคนย้อนเวลา
นี่อันนี้บอลนี่นะจะได้มันเนาะ
เราไม่เกี่ยวนะ
มัน5 บาท
ยายมอนยังอย่างเจ้า
ตำมะเม่า คนเฒ่าจะกินตำมะเม่า
น้ำลายแตก
ก็น้ำลายแตกดีพอหรอ โอ้ อากับเมาะ
เห็นสักกำแล้วแม่
เมาะกะลองกะ
เหรอ
สักกำ
ถ้าอย่างก็จะ
ลองดู ลอง
มะเม่านะเจ้า
ดูกันเลย มากินพอก่อน กูกินก็ได้
หวานกันแม่
มะเม่า จะนี่ เอากูทิ้งออกเลย
หลับเจ้าครู
มา ลองไปรอแต่มะเม่า
ดีด่ะ
หวานก็หวานก็
ทายแล้วนะ
พี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่หมด
เป็นไง
อร่อย
อร่อย
หวานมาก <laughs> หน้าตาบอกมันผสมแหละตำมะเม่าเจ้าตำมะเม่า
อร่อยหน้านิ้วเลยว่ะ เนาะ
นี่
ชอบ
อุ้ย
ไอ้ใจต้องฝึก
อยู่ตรงอยู่น้าเนาะ
น้ำลายไหล
แล้ว
น้ำลายปุ๊
พูดซ้ำเลย เราลืมนะหันต่อตั้งแต่
เนี่ย ถ้าแพงกินนี่แบบจุหวานได้แล้วตามันไปก่อนเลยอะ
เหมาะ
แล้วเจ้าเดี๋ยวไปขายที่ตลาดนะเจ้า ยายมอนจะไปขายเองก็ว่าให้ยายแนนไปขาย
เอาไปให้ยายแนน
อ๋อ
ก็ยายมอนจะมีขาย
อันนี้ เดี๋ยวไปส่งก่อนไม่กล้าแหมกำเนาะไม่ได้ไปขายเองนะเจ้าวันนี้
ยายแนนขายผม แล้วกินข้าวลงแต่นั้นไม่ได้ก็เลยไม่ ก็ถามว่าจะกินแล้วก็ไปซื้อของ รอ
ยังไปได้มานี่
รอคันนาดอะบ่กล้าขาย
คือให้ไปส่งก่อนตา
หืม
คือให้ของคนไปฮื้อก่อน
เฮ้ย 10 20 30ดี
เออ ตัวจะรวดไป
โอ้ น้ำไปไกล
ตัวนี่จะไปทายครัวอยู่ใจ